ui, kéo được game, youtube, bình thường rồi à. Nè nè. mười hai อันโซวกันปอีกอันโซอีกรอบเฮจอดเฮจอดหายูทูบเลิกตะกมไปแล้วครับ Gotta go, quick. <sharp inhale> You're to go gun. <sharp inhale> The dragon awakens. Your concern touches me. <sharp inhale> โอ๊ยลืมไปว่ามีวีโต้ป้าจริงป้าจริงจริงเลยนะป้าจริงหลุดร่องสุดอืมไอ้โน้มันแม่นว่ะดูแม่นจัดเลยดูมันเอินบอร์ดจชัดเลยเว้ You. ดนไป,ไป,ไปแล้วไมรู้ปไหนเหมือนกันไม่ร like ู้เหมือนกันว่าไปไหนรู้แค่ว่ามันจะไปแล้วบ t าังทำไอ่ ปีนดิครับหมดแรงเหรอดุมฟิตโลดจ้าจั t บโว้เปิดอะไรเนี่ย นายไปกี่านี้กำลังหมอหนูล่ะคง яз น a ล g u m e n t s เป็น tighter... เป้าแผน кам a c t i i t e โอ้ครับเข้าคอนเเตอร์วิโดแต่ว่าวิโดมันแม่นเกินไปแม่นจัดจัดเกินไปฮะ ไม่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 เต็งไ่โดนเอาแล้ว

เ็นนี่อะไรล่ะครับดูดูครับยิงไม่โดนเลยอ่ะในยูทูบไม่ได้แล้วอ่ะไม่โดนแล้วเ้ยสามไอจอดในยูทูบ The enemy team is down. Press our advantage. The dragon stirs within me. I know. White Sable. Just took him out. He moves forward.

Hjem.